โอ้ยโชคดีเหลือเกินคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 25-31 มีนาคม 2567 ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาดีมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จมีอะไรที่เป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะมีส้มหล่นนะได้ลาภลอยนะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง จะสมหมายสมปองดังใจปรารถนา อะไรที่ไม่ดีจบไปปัญหาที่ติดขัดอยู่ต้องบอกเลยแก้ไขได้สัปดาห์นี้ปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่รอดปลอดภัยรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะส่วนถ้าทำธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาดั่งสายน้ำ นะส่วนในเรื่องของ การเงินก็ต้องบอกว่าการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเนาะเพราะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามารู้สึกดีๆด้วยอาจจะได้เจอความรักแบบบุพเพสันนิวาสได้เจอความรักแบบรักแรกพบมีโอกาสความรักจะสมหวังดังใจมีโอกาสว่าจะได้เจอคู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนกันหรือเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่ที่ส่งเสริมกันคู่ที่เข้ามาในชีวิตและทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วย ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้หยิบจับโชคดีมีเงินมีทองนะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีความโชคดีมีโชคลาภมีลาภลอยนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะมีโอกาสสมหมายสมปองมีโอกาสว่าจะสมดังใจปรารถนาทุกประการ ใครและคนนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ